โอเคครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Bad Business นะครับผมนะก็ใช่ถูกต้องทุกคนที่ยังไม่ผิดหรอก Bad Business ก็มีทางด้านของตัว Event Egg Hunt กับเขาด้วยเช่นกันนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้ทางด้านของตัวเกม Bad Business เนี่ยวิธีการได้คือเราต้องฆ่ากันเท่านั้นนะครับผมมันจะมีโอกาสการได้นะใช่แล้วทุกคน ถูกต้องคือเราต้องฆ่ากันฆ่ากันเองว่างั้นเถอะนะครับนะอืม ฆ่าไปเรื่อย
ใครใครยิงกูเนี่ยสามคนเนี่ย
แล้ว
เออ
แล้วที่เด็กทำไงอ่ะ
โอเค
อืมอืม
อ่ามาดูดิ
ทำไงอ่ะทำไงทำไง
ฆ่าฆ่าฆ่าไปเรื่อย
ฆ่าคือฆ่าไปเรื่อยๆอ่ะคือฆ่ากันไปเรื่อยๆเลย
ไม่เล่นเซิร์ฟธรรมดาดีกว่าเหรอวะไอ้เหี้ยโคตรเสียดายเลย
ไม่อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเซิร์ฟธรรมดากูจะไม่ได้ฆ่าอีกเลย
ๆมันจะมีคนแยก
อืม
อ๋อ
อยู่ไหนครับ
กระโดดกด shift ค้างไว้ก็แล้วก็กระโดด spacebar ไอ้กระโดดซีค้างซีค้าง
เฮ้ยฟันผ่าพ่อมึงอะ
อ๋อคิดว่าใคร
ควยดอนนี่ฮะ
ดอนมันตกใจ
อืมหัวเลยสัตว์
เอา assist ไอ้เหี้ยเก็บ
ไอ้ควายอด
assist
เอาว่าแฮนด์แฮนด์
เก็บ assist ก่อนเก็บ assist เอา assist ด้วยเออนั่นแหละเยี่ยม
มาแล้วครับ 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 อยู่หลังครับอยู่หลัง
เดี๋ยวมันก็ขึ้นน่าจะขึ้น achievement เนี่ย
อยู่หลัง
ใช่มันจะขึ้นรูปไข่เลยเว้ยว่ามึงได้อยู่
เอ้ยนี่ไงกูได้แล้ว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 
ได้บ่อยจังวะ
เออมา
มาฆ่ากันหมดเลย
ม
ได้แล้วใช่ไหม
ฆ่ากันหมด
แค่นี้
ได้แล้ว
า
นะครับผมนะเราก็ได้ทางด้านของตัวไข่ของทางด้านแบบ
ใช่ไหมได้แล้วใช่ไหม
Bad Business แล้วนั่นเองซึ่งถามว่ายากไหมพูดตรงง่ายโคตร
หรอ
ง่ายมากทุกคนเพราะฉะนั้นโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่
ได้เหรอ
map ต่อไปเลยนะครับ